แจวเรือไปแล้วไง คนไหนใส่เกงในลุกขึ้นมาแจว
เราไม่ใส่เราเชิญสื่อคนแจว
แจวแจวต้องสื่อไม่ใส่ลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวเรือไปแล้วล้มแจวเรือแล้วก็ล้มขอเชิญสีส้มลุกขึ้นมาแจว แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ใส่ลุกขึ้นสื่อคนแจว สื่อน้ำไม่ใส่ลุกขึ้นสื่อคนแจว
แจวเรือเป็นคนตัวแดงแจวเรือเป็นคนตัวแดงขอเชิญสีแดงลุกขึ้นมาแจว
แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวเรือจะไปดูม้าแจวเรือจะไปดูม้าขอเชิญสีฟ้าลุกขึ้นมาแจวแจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจว
แจวเรือไปเจอญาติมิตรแจวเรือไปเจอญาติมิตรขอเชิญแล้วพิษลุกขึ้นมาแจวแจวแจวต้องติดมาที่ไหน
แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวเรือไปแล้วลงดูแจวเรือไปแล้วลงดูขอเชิญสีชมพูลุกขึ้นมาแจว แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจว
แจวเรือต้องติดมาที่ไหน แจวเรือไปซื้อหม้อ
แจวเรือจะไปซื้อหม้อ
ขอเชิญคนหน้าหม้อลุกขึ้นมาแจว
แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวเรือจะไปดูตากแจวเรือจะไปที่ตากขอเชิญผู้ภาคลุกขึ้นมาแจว แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวแจว
แจวเรือจะอยากจะบินแจวเรือจะอยากจะบินขอเชิญเด็กอินลุกขึ้นมาแจว
แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจว
แจวต้องขึ้นมาที่ไหนลุกขึ้นมาแจว
แจวเรือซื้อเชอรี่แจวเรือซื้อเชอรี่ ขอเชิญลูกพี่ลุกขึ้นมาแจว แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจวแจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจว
แจวเรือไปจนอยากจะรั่วแจวเรือจนอยากจะรั่วขอเชิญสีม่วงลุกขึ้นมาแจว
แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสื่อคนแจว
แจวเรือ ไปหา ความจำแจวเรือไปหาความจำขอเชิญอาสามลุกขึ้นมาแจว
แจวแจวต้องสื่อน้ำไม่ไหล แจวเรือไป เรื่อยๆแจวเรือไปเรื่อยๆคนไหนชอบพายแบบ เปื่อยๆลุกขึ้นมาแจว แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อแหวนแจวเรือจะไปซื้อแหวนคนอยากมีแฟนช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจว แจวเรือไปลงคลองแจวเรือจะไปลงคลองขอเชิญมือกลองมาช่วยแจวด้วยแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปหาคุณพ่อแจวเรือไปหาคุณพ่อขอคนรูปหล่อช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อขิงแจวเรือจะไปซื้อขิงใครว่าไม่จริงช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปหาอาหมวยแจวเรือไปหาอาหมวยขอเชิญคนสวยช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจว
แจวเรือจะไปซื้อไก่แจวเรือจะไปซื้อไก่ใครว่าไม่ใช่ช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปเจอเด็กเรียนแจวเรือไปเจอเด็กเรียนขอพวกหัวเกรียนๆหน่อยลุกขึ้นมาแจว แจว ไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปดูเกตแจวเรือจะไปดูเกตถ้าแจวคีเอทช่วยลุกขึ้นแจว
ถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อเป๊ปซี่แจวเรือไปซื้อเป๊ปซี่ขอเชิญพี่พี่ช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหล
แจวเรือแล้วเจอผีแจวเรือแล้วเจอผีลิฟฟี่อีกทีช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจว
แจวเรือจะไปซื้อถังแจวเรือจะไปซื้อถังลิฟฟี่อีกครั้งช่วยลุกขึ้นแจว แจวเรือกินขนมกรอบแจวเรือกินขนมกรอบลิฟฟี่อีกรอบช่วยลุกขึ้น
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึง
แจวเรือไปซื้อโทเค็นแจวเรือไปซื้อโทเค็นลิฟฟี่เก็บช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปเดอะมอลล์แจวเรือจะไปเดอะมอลล์รุ่นพี่วันมอลลุกขึ้นมาแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อสีแจวเรือจะไปซื้อสีขอน้องม.4 ช่วยลุกขึ้นแจว
แจวแจวตั้งถึงน้ำไไม่ไหลลุกขึ้นสิคนแจวแจวแจวต้องสิ แจวเรือไปหาอาม่าแจวเรือไปหาอาม่าขอเชิญม.5 ลุกขึ้นมาแจวแจวแจวต้องสิน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสิคนแจวแจวแจวต้องสิน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสิคนแจว
แจวเรือไปกินอาหารแจวเรือไปกินอาหารใครไม่แจวขึ้นชาติ
แจวแจวต้องสิน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสิคนแจวแจวแจวต้องสิน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสิคนแจว
แจวเรือไปดู แจวเรือจะไปดูเรือใครไม่แจวแฟนทิ้ง
แจวแจวต้องสิน้ำไม่ไหลลุกขึ้นสิคนแจวแล้วเรือจะไปดูหมีเรือจะไปดูหมีขอแจวอีกทีทั้งหมดเลยลุกขึ้นมาแจว น้ำไม่ไหล แจวเรือจะไปกินข้าวแจวเรือจะไปกินข้าวไม่แจวแล้วแจวแล้วไม่แจวแล้วแจว นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน